ไอ้วาดิมันโตอะไรวะอะไรอะล่ะเนะครอบครับ

bưởi Bì... à, nó bưởi mới là đấy áo mới bưởi à Happy birthday to you yeah h yeah. a p p y birthday <c oughs> t h Happy birthday to you yeah a p p y birthday to you ฮ่วยฮ่วยเน่เน่จะปอเทีนแล้ปอดเทียนใพนน่ะผู้เล่าู้ก่อนแย่ต่อมือแย่ไอ้วาไอ้ว่นมันโตอ่าไอ้วาตกกันนะไอ้วาตกกันนะปอดเทียนให้พ้านน่ะ Yeah. ai bà anh Yeah. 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 này Yeah. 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 ai Yeah. ดูพี่พี่เูว่าพี่เน้ออะไรวะองมันก็แ้

อันยาไปนะให้นก